Hello everyone, welcome back to English class. Today we are going to learn about clothes. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูมิ้นค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่อง clothes ที่แปลว่าเสื้อผ้านั่นเองค่ะ บทเรียนของเราวันนี้จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย Are you ready? Okay, let's go. เรื่องที่เราจะมาเริ่มเรียนกันวันนี้ก็คือ vocabulary ที่เกี่ยวกับ clothes หรือเสื้อผ้านั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูที่คำแรกกันเลยนะคะ คำนี้ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า jeans jeans แปลว่ากางเกงยีนค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ ให้นักเรียนดูจากในรูปนะคะ เสื้อตัวนี้คือเสื้อที่มีคอปกและมีกระดุมด้วยใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า shirt shirt แปลว่าเสื้อเชิ้ตค่ะ อ่าเรามาดูชุดต่อไปเลยนะ อันนี้คือกระโปรงใช่ไหมคะ กระโปรงในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า skirt skirt แปลว่ากระโปรงค่ะ อ่าต่อไปให้นักเรียนดูที่ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดกระโปรงยาวค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า dress dress แปลว่าชุดเดรสค่ะ ต่อไปให้นักเรียนดูรูปนี้กันนะคะ เป็นเสื้อยืดคอกลมใช่ไหมคะ ที่นักเรียนไว้ใส่อยู่บ้านหรือว่าเป็นชุดลำลองนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า t-shirt t-shirt แปลว่าเสื้อยืดค่ะ ต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปถุงเท้านะคะ ถุงเท้าเราจะพูดว่า socks socks ต้องออกเสียงตัว s ด้วยนะคะ เพราะว่าถุงเท้าเราจะมีสองคู่ใช่ไหมคะ ก็จะออกเสียงว่า socks แปลว่าถุงเท้าค่ะ ต่อไปคือ sweater sweater แปลว่าเสื้อกันหนาวค่ะ เรามาดูชุดต่อไปกันเลยนะคะ ชุดนี้จะอ่านออกเสียงว่า blouse blouse แปลว่าเสื้อสตรีนะคะต่อไปเรามาดูกางเกงกันบ้างนะคะ กางเกงขายาวเราจะพูดว่า pants pants แปลว่ากางเกงขายาวค่ะ Jacket jacket แปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตค่ะ อ่า เรามาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ คำนี้จะออกเสียงว่า gloves gloves แปลว่าถุงมือค่ะ อ่า ต่อไปช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องใส่เสื้อกันฝนใช่ไหมคะ เสื้อกันฝนในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า raincoat raincoat แปลว่าเสื้อกันฝนค่ะ ต่อไปเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนเราจะเรียกว่า pajamas pajamas แปลว่าชุดนอนนะคะ ต่อไปเรามาดูผ้าพันคอกันนะคะ ผ้าพันคอในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า scarf scarf แปลว่าผ้าพันคอค่ะ ต่อไปคือกางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ กางเกงขาสั้นเราจะพูดว่า shorts shorts นักเรียนอย่าลืมออกเสียงตัว s นะคะ เพราะว่ากางเกงขาสั้นมีสองขาใช่ไหมคะ เราก็จะออกเสียงว่า shorts เรามาดูคำนี้กันเลยค่ะ คำนี้จะออกเสียงว่า shoes shoes แปลว่ารองเท้าค่ะ belt belt แปลว่าเข็มขัดนะคะ คำสุดท้ายที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่า cap cap แปลว่าหมวกแก๊ปค่ะ ต่อไปเราจะมาเล่นเกมทบทวนกันนะคะ ถึงคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ อ่า นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย Are you ready? โอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราดูที่รูปแรกนะคะ What is this? ให้นักเรียนดูจากรูปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไร ให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอังกฤษและแปลความหมายเป็นภาษาไทยนะคะ อ่า รูปนี้คือรูปกางเกงขาสั้นในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า shorts shorts ที่แปลว่ากางเกงขาสั้นค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนตอบได้แน่ๆ เรามาดูรูปถัดไปกันเลยนะคะ What is this? The answer is blouse รูปนี้ก็คือรูป blouse หรือว่าเสื้อสตรีนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ รูปนี้ง่ายนิดเดียวค่ะ คำศัพท์คืออะไร คือ cap cap ที่แปลว่าหมวกแก๊ปใช่ไหมคะ Okay, student, look at the picture. What is this? ให้เวลานักเรียนคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะ รูปนี้คือเป็นกระโปรงยาวใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษที่เราเรียนไปก็จะพูดว่า dress dress ที่แปลว่าชุดเดรสค่ะ หรือว่าชุดกระโปรงค่ะ อ่าให้นักเรียนดูรูปนี้นะคะ What is this? คำตอบก็คือ socks ที่แปลว่าถุงเท้าค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ What is this? Okay, the answer is jacket ที่แปลว่าเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ Okay, student, for our homework today การบ้านของเราวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์และความหมายพร้อมวาดรูปภาพประกอบ ที่เราได้เรียนคำศัพท์ทั้งหมดไปในวันนี้นะคะ Please don't forget to do your homework. That's all for today. Goodbye.